คืน
ค่
ครับพบกับ
เกิดอะไรขึ้น
ะเข้า
ช่างพง
นะคะ
สู่ช่อง
นะครับพี่น้องทุก
ไม่ได้นอนเลยครับเมื่อคืนครับ
แม่โจ้กก
ท่านนะครับ
อีหนูเหรอคะ
อกนะคะ
อะไรนะพี่อ๋อเรียก
ยังไงนะพี่อ๋อว่าอะไรนะ
หนู
พี่อ๋อว่าอะไร
หนูมากวนหมดทั้งคืนเลยครับ
อีหนูกวนทั้ง
หนู
หนู
โอ้โห
คืน
กวนหมด
หนูกวนทั้งคืนเลยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หนูนานะ
ทั้งคืน อ๋อ
อีหนู
อี
<laughs> อีหนู
พี่หนู
หนู
อีหนู
อื
พี่หนู
ต้อง
ตัวเท่านิ้ว
ม
ต้องไปถาม
โป้นี่
ว้
อีหนูตัวเท่านิ้วโป้
พี่รัฐก่อน
า
เออวิ่งมัน้มัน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 กอดลูกไป
โอ สวยไหมพี่อ๋อ
โอ้โหไม่สวยแล้วครับ
น่ารักไหม
ก็ก็น่ารักอยู่
ขาวไหม
น่ารักอยู่ครับ
นาน
อ่า
น่ารักนะ
ขาวไหมหนูน่ะ
น่ารักมาก
คะน่า
น่ารักอยู่ฮะ
เลยนะคะ
รักนะ
ขาวไหมหนู
หลังหลังมันจะดำแต่หน้ามันขาว
ขาวขาวอวบๆไหม
เหรอ
แล้วก็ไม่อ้วนไม่อ้วน
อ่า
ผมยาวไหม
คนละสองร้อยเด้อเด้อ
ผมก็คุมทั้งตัวเนี่ย
ให้ให้มาสองพัน
<laughs>
ขนขนไม่ใช่ผมขนมัน
โอ้ขน
ขนมัน
ครับขนมัน
หนูมีขนด้วย
หนูมีขนเอาแล
อ้าว
หนูมีคน้
ว
แล
นะคะ หนูมี
ทีนี้
้วกวน
คนนะคะ
ตายแล้วหนูไม่มี
ทั้งคืน
เอาแล้วเอา
ไม่ได้นอน
ขนอยู่ได้ไง
แล้ว
ไม่ได้นอนเลยนะครับ
ก็เลย
ไม่ใช่หนูกรุงเทพจะได้ไม่มี
ก็เลย
ไม่หนูคิดว่าหนูมีขน
ขน
เออ
เป็นหย่อมหย่อม
โอ้ไม่ใช่อันนี้ทั้งตัวเลยอันนี้หนู
เออหนู
พี่อ๋อเลยง่วงไม่ได้นอนเลย
ทั้งตัว เออ
มันกวนพี่อ๋อทั้ง
มัน
อ่า
คืนเลยเหรอ
เออมันกวนพี่ทั้งคืนเลย
มันทำยังไงบ้าง
มันไปกิ้งลูก ลูกยางเล่นน่ะบนไอ้
สังกะสีรางน้ำ
รางน้ำพี่เนี่ย
โอ
กิ้งไป้กิ้งมาเหมือนโอ้โหสนามเด็กเล่นเลยพี่ไปส่องไฟมันไม่กลัวพี่เลย
รอ
อื
นะ มันก็สู้ไฟนะพี่ส่อง
ม
รอ
ดู
เม็ดยาง
กิ้งมาหาพี่แล้วมันมันพอเห็นพี่มัน
โอ้เม็ดยางเม็ดยางอื้อหือ
กิ้งไป มันหันมามองใหม่มันกิ้งมาอีก
รอ
อ้าวเอองั้นโอเคมึงอยู่ไป
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจัดการนะ
<laughs>
พี่ก็เลยปิดประตูมันก็เบาเสียงขึ้นหน่อยเนาะ
เอาเอา
เออ
คืนนี้จะได้นอนไหม
เล่นแล้วเออ
หนูเล่นแล้ว
เออเล่นแล้วเล่นแล้ว
หนูเล่นแล้ว
เอา
เล่นแล้ว
เล่นหนูแล้ว
โอ้
ครับเอาแก๊ป
ไม่ใช่เล่นหนู
เดี๋ยวเราต้องตามมาดูต้อง
อะไรเข้าไปใส่แล้วไม่ใช่ไหม
เออ
เอากาวไปใส่แล้วแหละ
ตามไปดูว่าหนูตัวนั้นมันขาวขาวอวบๆไหม
ครับ ตัวเท่านิ้วโป้นี่ตัวนี่
อืม
อืมตัวน้อยๆ
โอ้แต่มันวิ่งเสียงดังนะเวลาเราอยู่มันเงียบไง
โอ้ไม่ใช่หนู
ค่ะ
ใช่ใช่
จ๋าเนาะ
ไม่ใช่โว้ยอะไรนี่หนูจ๋าอะไรนี่
เออ <laughs>
ไม่ใช่
พี่รัฐโปรดทราบหนูจ๋ามาหาพี่อ๋อเมื่อคืน
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่หนูแบบนั้นเนาะ
ถึงกับฟ้องประหลัด
คบไม่ได้พวกแกนี่
อ่า
เออ
พวกลูกพี่เอ้ยจะ
นั่นนะคะ
อุ้ย
ฟ้อง
พ่อ
ลุงอ๋อ
แต่เจ้านายอยู่ด้วยเลย
พงนะคะพ่อพงก็สงสัยใหญ่เลยว่าหนูจ๋านะคะ
ลุงอ๋อไม่อยากให้ฟ้องประหลัดต้องมีผ้าปิดปากนะ
นี่นะครับ
เอ
หนูจ๋านะคะ
ก็เป็น
อ
ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะครับลูกพี่
หนูจ๋า
คืนนี้คืนนี้คิดว่าจะได้นอนไหม
ของเรานะครับ
มันโดนแล้วแหละ
มันโดนแล้ว
มันโดนแล้วแหละมันโดนแล้วแหละ
มันโดนแล้วอ๋อ
โดนแล้ว
มันโดนแล้ว
โดนแล้วนะคะ
ดักหรือยัง
ดังแล้วนี่
กาว
กาวไปใส่แล้ว
อืมกาวดักแล้ว
พี่ไปซื้อกาวกวนบุญ ร้านใหญ่คิดว่ามีนะ
อือฮึ
อืม
ที่ได้ไปซื้อร้านเบียร์นี่มี
<laughs>
รอ
ร้านสามแยกนะมี
โอ้โหมีทุกอย่างให้คุณเลือกว่ะ
อ๋อร้านข้างในบ้านเรามีแต่ร้านกวนบุญไม่มี
เดี๋ยวไปดูคนหลับ
ร้านอยู่กกตูมมี
พี่อ๋อโดนหนูกวนทั้งคืนนะครับ
เออหนูกวนทั้งคืนเลยครับ
อืม
หนูมีขนนะครับ
ก็กลับแล้วครับนี่
หนูตัวเล็กนะคะหนูตัวเล็กนะคะ
มาเห็นมา โอ้มารอละมารอเอาเอา
คลิปนี้น้องหนูนะคะ
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับคลิป
อืม
มากวนทั้งคืนสนุกสนานเฮฮา
นี้ก็ เป็นเรื่องหนูนะครับตอนนั้นเนาะ
ครับ เรื่องหนูเรื่องหนูครับ
เรื่องหนูหนู
เรื่อง
เรื่องหนู
หนูกวน
ไม่
หนู
พี่อ๋อ
ซีเรียสนะคะกวนพี่อ๋อทั้งคืนคืนนี้น่าจะได้นอนนะคะเมื่อคืนไม่ได้นอนกันแล้วนะ
เรื่องหนูหนู
พี่โอนี่ง่วงนอนมากเลยนี่
เรื่องหนูหนูนะคะ
อืม
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
พี่อ๋อนะครับ
เรื่องของหนูหนูนะคะ
ตอนนี้ก็ ท่านสสนะครับก็ยังไม่มานะครับ
อืม
มาต่อยอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดเด้อ
รอ
ครับผม
ท่านส
รอย่าอาชี
ทางปลอดภัยครับ
สมาอยู่นะครับตอนนั้นเนาะท่านสสจะมาลำนะครับ
รามเสร็จก่อน
เดี๋ยว
คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเรื่องหนูหนูนะคะ
เรามาดูว่าท่านสสท่านนั้นจะเป็นใครนะครับ
เรื่องของหนูนะคะ
รอติดตามนะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ
สวัสดีค่ะ